สำหรับใครที่มองหาร้านเติมเกมที่ถูกกว่าเติมเอง ผมขอแนะนำร้านจูนปิโกที่ถูกสะดวกปลอดภัย รีวิวแน่นๆจากผู้ใช้งานจริง อย่างเช่นแพ็กเกจนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท หากท่านเติมกับร้านนะครับผมทางร้านจะลดเหลือแค่ สี่ร้อยสามสิบสี่ บาทเท่านั้น ถ้าใครสนใจสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปของผมได้เลย หรือกดสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอณตอนนี้ได้นะครับผมแถมทางร้านเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
กราบสวีดัสสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม CookieRun Tower of Adventure นะครับผมสำหรับการอัปเดตในวันที่ สิบ เดือน เจ็ด นะครับผมมาดูซิว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับผมบอกให้เลยว่ามีสิ่งเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆเลยนะจ๊ะเริ่มอย่างแรกกันก่อนเลยละกันนะครับผมอันนี้เป็นโค้ดนะครับผมที่ผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆได้กรอกหรือยังนะแต่ส่วนตัวผมยังไม่ได้กรอกนะครับผมซึ่งณตอนนี้นะครับน่าจะมีอยู่โค้ดเดียวนะครับที่อันนี้ผมยังไม่เคยให้เพื่อนๆเนาะโอเคครับต่อไปเรามาดูประกาศกันดีกว่าในวันที่ สิบ กรกฎาคมนะครับผมเริ่มจากโหมดเนื้อเรื่องนะครับณตอนนี้ได้เอาโหมดเนื้อเรื่องนะครับผมสำหรับเนื้อเรื่องที่สองนะครับผมได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับโหมดยากนะฮะรวมถึงก็จะมีของแลกเปลี่ยนเยลลี่หมีได้เข้ามาแล้วนะครับผมที่ของแรกก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะก็มีทั้งธาตุไฟและก็ธาตุลมนะครับผมแต่เสียดายจริงๆธาตุไฟผมเพิ่งใช้ไปเองไอ้บ้าเอย และต่อไปโหมด raid นะครับผมเปลี่ยนแปลงจำนวนระยะเวลาชาร์จนะครับอันนี้คือผมชอบมากๆเลยที่ผมชอบที่สุดนะครับคือตอนแรกเนี่ยมันชาร์จเนี่ยมันได้แค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมได้แค่หนึ่งกล่องนะครับผมสูงสุดสามวันนะครับผมถึงจะได้สามกล่องซึ่งตอนนี้มันเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับผมก็จะเปลี่ยนเป็นหนึ่งชาร์จนะครับผมใช้แค่หกชั่วโมงนะครับผมสูงสุดเจ็ดกล่องนะครับยกเลิกจำนวนในการจำกัดด้วยนะฮะอันนี้คือดีมากๆนะครับแบบโคตรดีสำหรับการลงชาร์จแบบผมโคตรดีแต่ไม่ดีตรงที่ผมใช้ตั๋วไปหมดแล้วเนี่ยแหละโอ้โหแม่งไม่ดีตรงนี้แหละนะฮะและต่อไปกิจกรรมที่สองนะครับผมเพิ่มกิจกรรมใหม่สองชนิดนะครับคือ Challenge Time เหมือนเดิมครับผม Attack นะครับที่จะทำเวลาในการจบนะครับผมและต่อไปกิจกรรมเช็คชื่อนะครับผมเจ็ดวันสำหรับฉลองครบรอบสามล้านครั้งในการดาวน์โหลดนะฮะซึ่งของก็ถือว่าโอเคอยู่นะในการแจกนะครับผมตั๋วสุ่มสิบใบทั้ง artifact แล้วก็ตัวละครนะครับผมแล้วก็มีเพชรอะไรพวกนี้ด้วยนะรวมถึงก็จะมีสุ่มมาใหม่นะครับเป็น Dark Choco นะครับผมพร้อมกับ artifact ของเขานะฮะซึ่ง Dark Choco ส่วนตัวถ้าหน้าสุ่มไหมสำหรับผมก็เฉยๆแล้วกันนะครับผมข้ามได้เนาะต่อไปร้านค้านะครับผมก็จะมีเปลี่ยนแปลงด้วยคือการที่ของฟรีนะครับผมตอนแรกจะเป็นได้เหรียญ หนึ่งหมื่น เหรียญใช่ไหมแต่นะตอนนี้คือเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับผมมีทั้งเหรียญตั๋วสุ่มอะไรอย่างนี้ต่างๆมากมายซึ่งตอนแรกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันคิดว่าเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกนะแต่ความจริงคือมีแค่เหรียญไง ซึ่งมันควรเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วในการที่แบบว่าสุ่มของต่างๆนะไม่ได้แบบการันตีอยู่แล้วว่าได้เหรียญนะครับถือว่ามันถือว่าทำดีมากๆเกมนะครับผมเรียนรู้ไว และต่อไปนะครับผมคุกกี้ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการเพิ่มระยะเวลาสำหรับสัญลักษณ์ของตัวละครพ่อมดนั่นเองนะจ๊ะโอเคตรงนี้ไม่มีอะไรมากมายหรอกนะครับรวมถึงอุปกรณ์ก็เปลี่ยนชื่อนะครับผมโอเคแล้วก็มีเปลี่ยน status โอเคไม่มีอะไรแล้วนะครับและก็จะมีสิ่งที่จะอัปเดตในอนาคตครับผมในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม และผมบอกให้เลยว่าโคตรดีครับผมนี่เลยครับจะมีระบบใหม่มานะครับผมก็เป็นเพิ่มระบบการันตีอุปกรณ์ระดับ super epic ขึ้นไปเท่ากับว่าเราจะมีโอกาสการันตีสีแดงแล้วครับทุกคนนะครับซึ่งระบบนี้จะเรียกว่าพรแห่งหยดโกโก้ครับผมซึ่งพรหยดโกโก้นะครับผมคืออะไรนะครับเมื่อได้รับ point พรนะครับผมจนเต็มนะครับจะได้รับพรหยดโกโก้ซึ่งจะได้รับหีบสมบัติการันตี super epic หนึ่งชิ้นเฮ้ยนี่คือดีมากเลยนะทำให้คนที่ดวงเกลือๆอย่างเรานะครับผมไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจแล้วนะฮะได้โอกาสของแดงแน่นอนนะครับผมเออนี่คือดีมากๆเลยนะและวิธีรับ point นะครับผมก็เป็นการที่เราลงตั๋ว rate ปกติเลยนะครับแล้วก็ได้รับ point มานะครับผมสับสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับและถ้าเราสะสมเต็มก็ได้รับของ super epic ไปเลยแต่ถ้าในขณะที่เราสะสมอยู่นะครับผมและเราเกิดได้ super epic มาก่อนเกณฑ์ที่จะเต็มนะครับผมจะทำให้ point reset เลยนะเอออะไรประมาณนั้นนะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับแต่ในอนาคตก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่นะครับผมเขาบอกเดี๋ยวจะมาประกาศนะครับและรวมถึงอีกการอัปเดตหนึ่งเราจะมอบรวมอุปกรณ์นะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตด้วยนะครับเดี๋ยวรายละเอียดจะมาในอนาคตอีกทีหนึ่งนะเออนี่เดี๋ยวต้องมารอติดตามแล้วกันนะครับว่าจะมีอะไรบ้างแต่ณตอนนี้นะผมเปลี่ยน boss raid เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูของกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับผมสำหรับของตรงนี้นะครับจะมี super epic ออกมาให้เราหรือเปล่าหรือจะมีของทองหรือเปล่านะครับผมแต่อย่างแรกนี่ทุกคนของดีเลย ตรงนี้ครับ มาลุ้นกันดีกว่าว่าจะได้หรือเปล่าครับผมสำหรับการอัปเดตใหม่อุ๊ยได้นี้มาครับผมดีดีดีโอ้โห ถือว่าได้ใช้อยู่นะ แล้วตรงนี้นะครับผมก็จะเปลี่ยนเวลาแล้วนะครับเห็นปะเวลาถือว่าลดหย่อนได้เยอะมากๆเลยนะครับโคตรแจ่มผมชอบมากสำหรับธาตุที่แนะนำนะตอนนี้เปลี่ยนเป็นธาตุมืดกับธาตุลมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับธาตุลมยังอยู่เหมือนเดิมอีกแล้วเนี่ยโอ้โหธาตุมืดนะตอนนี้ก็ Dark Choco ครับผมรวมถึงหมาป่าก็เล่นได้อยู่นะฮะเดี๋ยวเรารับของข้างในด้วยนะครับผมสำหรับคูปองที่ผมจะให้ก็สามร้อยเพชรนะฮะ มาครับเดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่าในจดหมายนะครับว่าจะมีอะไรบ้างเริ่มจากอันแรกกันก่อนเลยละกันนะครับผมไปครับ super epic ไหมโอเคไม่ได้ครับไม่เป็นไรต่อไปครับเรากดแบบสี่ครั้งแบบไม่ต้องรีรอเลยครับหนึ่ง สอง สามปึ้ม โอ้โห นึกว่าจะได้ของดีบ้าง <laughs> แม่งเอ่ยนี่แหละครับทุกคนเหตุผลที่ต้องมีการันตีสีแดงครับเพราะว่าอย่างผมไงแม่งโคตรเกลือนะฮะไอ้ก่อนที่จะจากกันไปครับทุกคนตอนนี้นะครับผมร้านค้านะครับมีกิจกรรมใหม่มาแล้วนะครับผมก็จะเป็นการเติมเงินนะครับถ้าใคร สนใจแพ็กเกจตรงนี้นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ เติมกับร้านจูนปิโกะแถมถูกลงกว่าเดิมด้วยนั่นเองนะจ๊ะ โอเค ซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ละกันนะครับ ถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยละเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากเลยนะครับผม และเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ไปกันก่อนจ้า บ๊ายบายครับ
Everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb, and I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up. Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.